วิจัย BIM ทีมที่ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยสารสำคัญในมังคุดและพบว่ามีประโยชน์ในการบรรเทาโรคข้อเข่าเสื่อมได้เราพูดคุยกับอดีตอาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเภสัชกรหญิงรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
พบเห็นอาจารย์บ่อยๆในการให้คำแนะนำโดยเฉพาะเรื่องสารสำคัญในมังคุดนะคะวันนี้จึงเรียนเชิญอาจารย์ให้มาอธิบายให้เราฟังว่าทำไมอาจารย์จึงเริ่มต้นสนใจไปศึกษาค้นคว้าหาสารสำคัญในผลไม้ที่เราทานอยู่กันบ่อยๆคือมังคุดล่ะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ จริงๆ คนที่ค้นคว้าก่อนก็คือหัวหน้า คณะนักวิจัยของเราคือศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ ท่านก็ได้ส่งสารมา เพื่อทดสอบ ซึ่งถ้าดูจากการใช้ในคนโบราณของไทยนะคะก็ใช้สำหรับรักษาแผลอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาทดสอบฤทธิ์ต้านการอักเสบ
ค่ะ
แล้วก็พ่วงฤทธิ์ระงับปวดไปด้วยนะซึ่งพอเราทดสอบเนี่ยเราก็พบว่า ฤทธิ์มันค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ สมัยนั้นเนื่องจากเราทำมาตั้งแต่ 30 กว่าปีที่แล้ว ยา ระงับปวดต้านการอักเสบที่มีอยู่ตอนนั้นมันก็มีไม่เยอะมีแค่ 2-3 ตัว
ค่ะ
ตัวที่ใช้มากที่สุดตอนนั้นก็คือแอสไพริน เราก็เลยทำการทดสอบเปรียบเทียบกับแอสไพริน เราก็พบว่าฤทธิ์มันดีกว่าแอสไพรินถึง 3 เท่า
ค่ะ
ทั้ง 2 ฤทธิ์เลย ทั้งฤทธิ์ระงับปวดและฤทธิ์ต้านการอักเสบค่ะ
ศึกษาแล้วรู้เลยว่ามันมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบแล้วก็มีฤทธิ์ในการระงับปวด
ค่ะ
แต่ก่อนนี่คือแอสไพรินที่ดีที่สุดแล้วนะคะอาจารย์
ค่ะ แล้วก็ ตอนนั้น ตอนที่ทำการ พิสูจน์เสร็จแล้ว ก็ คิดว่ามันน่าจะทำออกมาเป็นยา
ค่ะ
แต่ว่าในสมัยนั้นน่ะ ระเบียบวิจัยอะไรมันก็ยังยากอยู่สำหรับ เมื่อสัก 30 กว่าปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะต้องใช้ทุนสูงมากๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำไม่ได้นะฮะในช่วงนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่าในการศึกษาวิจัยในบ้านเราเนี่ยมักจะไม่กล้าที่จะลงทุนตรงนี้เพราะว่าใช้ทุนมหาศาลด้วย
ค่ะ คือนักวิจัยเองไม่มีทุนนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องไปขอทุนแต่ว่าทุนที่เขาให้เรามาทำวิจัยเนี่ยมันจะไม่เยอะมันจะไม่เพียงพอมันจะต้องเป็นบริษัทที่ผลิตยาที่เขาสนใจและจ้างอย่างเงี้ยถึงจะทำได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากอาจารย์ค้นพบว่าในสารสกัดในมังคุดมันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบแล้วก็มีฤทธิ์ในการระงับปวดแล้วมันไปแก้ไขปัญหาโรคข้อเข่าเสื่อมได้ยังไงคะอาจารย์
โดยปกติคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเวลาไปหาแพทย์ก็จะให้ยาหลายอย่างนะคะรวมทั้งยาแก้อักเสบแล้วก็ยาระงับปวดอาจจะเป็นยาที่ช่วยส่งเสริม การ สร้างกระดูกผิวข้อที่มันเสื่อมไปหรือป้องกันการสลายของกระดูกผิวข้อ ค่ะก็อันนี้มันก็น่าสนใจใช่ไหมคะเพราะของเรามีฤทธิ์ต้านการอักเสบแล้วก็ฤทธิ์ระงับปวด
ค่ะ
ทีนี้ หลังจากผ่านไป30กว่าปีเนี่ย เราก็มีวิธีวิจัยที่จะทดสอบว่าสารเนี่ยมันสามารถป้องกันการสลายของข้อกระดูกผิวข้อไหม
ค่ะ
หรือว่าช่วยส่งเสริมให้สร้างกระดูกผิวข้อไหม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ทำที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เหมือนกันที่ภาควิชาชีวเคมีโดยรองศาสตราจารย์ดร.สิริวัลย์องค์ชัยนะฮะ พอเราทำอันนี้เสร็จมันก็เลยเกิดความสว่างขึ้นมาในใจนะคะว่าเอ๊ะมันน่าจะทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาเนี่ย ค่าใช้จ่ายก็สูงมากๆเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่ง มันไม่มีทุนที่จะมา support ตรงนี้ ก็หัวหน้าคณะวิจัยของเราก็เลย มีแสงสว่างแวบขึ้นมาในหัวมั้งคะ <laughs> ว่าทำออกมาในรูปอาหารเสริมดีกว่า
ในรูปอาหารเสริมดีกว่า
ค่ะ
แต่ว่าสรรพคุณก็คือ
ก็ยังคงเดิมแต่ว่าท่านเก่งมากนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็เลยเอาสารอื่นๆที่ท่านได้ ตรวจสอบคุณภาพแล้วว่ามันมีตัว ออกฤทธิ์ที่สำคัญตัวไหนที่จะมาช่วยเสริมฤทธิ์ให้มันเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เราก็เลยได้มาบวกกับอีกสารอีก4ตัว
เดี๋ยวช่วงหน้าลงลึกเรื่องนี้กับอาจารย์แล้วกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อาจารย์มีการ ทดสอบกับผู้ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมด้วยใช่ไหมคะ
ในการทดสอบข้อเข่าเสื่อมนี่เราไม่ได้ทำแบบ Official จริงๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะทราบมาจากคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อม แล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอันนี้
ค่ะ
แล้วพบว่าอาการดีขึ้น
ค่ะ
คืออาการปวดหายไปสามารถเดินขึ้นบันไดได้สามารถลงไปนั่งพับเพียบได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เราได้มาจากผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้
คนที่มีปัญหาจริงๆเป็นกลุ่มไหนบ้างคะอาจารย์กลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าบุคคลทั่วไปที่มีปัญหาเรื่องข้อเสื่อม
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ที่บริเวณเข่า
ค่ะ
เพราะจริงๆข้อเสื่อมนี่มันเกิดได้ทุกข้อนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าข้อเข่าเนี่ยเราจะพบเยอะที่สุดเพราะว่ามันเป็นข้อที่รับน้ำหนัก
อื
นะคะ
ม
บางคนตื่นเช้าขึ้นมาอาจจะรู้สึกข้อฝืด
ค่ะ
อันนี้ก็เกิดจาก ข้อเสื่อมนั่นแหละ
ค่ะ
แสดงว่ามันเริ่มเสื่อมแต่ว่าข้อเข่าเราจะพบมากและพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชายด้วย
ค่ะ ค่ะซึ่งอันนี้อาจจะมีเรื่องระบบฮอร์โมนเพศหญิงเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ว่าโดยปกติแล้วการสร้างและการสลายของกระดูกผิวข้อเนี่ยมันจะสมดุลกันอยู่ในช่วงอายุ ไม่เกิน 30 หรือ 35 เนี่ยนะคะแต่พอหลังจากนั้นแล้วการสลายมันจะมากกว่าการสร้าง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็มีการเสื่อมไปเรื่อยๆหรือเมื่อใช้งานมันหนัก
ค่ะ
เช่น ยืนอยู่ตลอดเวลา
บางอาชีพต้องยืนนานๆยืนทั้งวันก็มี
ใช่ บางอาชีพก็นั่งอยู่ตลอดเวลานั่งท่าเดียวคืองออยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้หรือพวกนักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเข่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะพวกนี้ก็จะเกิดอาการข้อเข่าเสื่อมได้นอกจากนี้ก็อาจจะมีน้ำหนักตัว ที่เยอะ
ต้องรับน้ำหนัก
มันก็จะกดลงไปมันก็จะทำให้เสื่อมเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะอ๋อนี่เป็นกลุ่มเสี่ยงเลยนะคะอาจารย์แนะนำด้วยว่ากลุ่มที่โอกาสจะมีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนอกจากกลุ่มผู้สูงอายุมีกลุ่มที่เล่นกีฬาอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือว่าคนที่อ้วน
ค่ะ
ก็ต้องระวังด้วยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็จะมียารักษาโรคข้อเข่าเสื่อมแต่ว่าวิธีที่อาจารย์แนะนำเป็นการหลีกเลี่ยงการใช้ยาเหรอคะ
ค่ะ ฮะ ค่ะ ก็ไม่ใช่ค่ะคือขึ้นต้นเราอาจจะต้องใช้ร่วมกับยาของแพทย์แผนปัจจุบันไปก่อนเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันไม่ใช่ยา
ค่ะ
แล้วก็มันไม่ได้ไปมีผลโดยตรงที่โรคเหมือนยาของแพทย์แผนปัจจุบัน
ค่ะ
ของเราเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์พิเชษคงจะอธิบายให้ฟังว่ามันไปมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันยังไง
ค่ะ
ฤทธิ์มันก็จะช้ากว่ายาแผนปัจจุบันหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
แต่ว่าเรื่องของการใช้แล้วก็ประสิทธิภาพประสิทธิผลในการใช้เนี่ยกลุ่มที่ได้เข้ามาใช้แล้วบอกว่าเห็นผลเนี่ยเขามีอาการหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
บางรายที่เข้ามานะคะ หนักที่สุดก็คือแพทย์บอกว่าจะต้องเปลี่ยนข้อเข่า
อันนี้เป็นขั้นที่หนักที่สุดเลย
สองข้างเลยค่ะคือหมายความว่ามันเสื่อมไปหมดละ เกือบหรือเกือบหมดละค่ะคุณจะต้องเปลี่ยนข้อเข่าแล้วคุณถึงจะเดินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ารายที่เข้ามาบางรายก็แบบ
เยียวยาอย่างอื่นไม่ได้ฟื้นฟูไม่ได้
ใส่กางเกงเองไม่ได้
อืม
จะต้องนั่งแล้วให้คนมาช่วยใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะขึ้นลงบันไดไม่ได้รายที่หนักที่สุดที่ต้องเปลี่ยนข้อเข่าเนี่ย
ค่ะ
เผอิญเขาก็ตัดสินใจจะเปลี่ยนแล้วนะคะแต่เผอิญเจอเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่าให้ลองมาฟังก่อนสิ
ค่ะ มาฟังก่อน
ก็มาฟังการบรรยายของอาจารย์พิเชษฐ์แล้วก็ตัดสินใจซื้อไป อีกหนึ่งอาทิตย์เขาเดินกลับเข้ามา บอกเดินได้แล้ว
ไม่ต้องเปลี่ยนข้อเข่าแล้วเหรอคะ
ไม่ต้องเปลี่ยนข้อเข่าแล้วจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนข้อเข่า
ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะอาจารย์
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายด้วย
ค่ะ ผู้หญิงบางท่านก็ที่เข้ามาก็คือขึ้นลงบันไดไม่ได้นั่งพับเพียบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะพอทานไปได้สัก
ค่ะ
1-2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็กลับเข้ามาบอกว่าตอนนี้ขึ้นบันไดลงบันไดได้สะดวกละ
ค่ะ
สามารถลงไปนั่งพับเพียบได้สามารถไปวิ่งไล่เตะบอลกับหลานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมซึ่งตรงนี้ใช้เวลาเพียง 1-2 อาทิตย์ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเหรอคะอาจารย์
จริงๆเวลาเราวัด ผลเนี่ยนะคะ เราจะวัดที่2 อาทิตย์ เพราะฉะนั้นในช่วงวันแรกจนถึงวันที่ 14เนี่ยเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าเขามีโรคมากน้อยแค่ไหน
อืม
ถ้าเป็นไม่มากมันก็อาจจะเห็นผลเร็ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้านานๆเป็นมานานแล้วอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเห็นผลช้า
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการทำงานนะคะในร่างกายหลังจากที่ทานเข้าไปแล้วทำไมบางคนถึงเห็นผลเร็วบางคนเห็นผลช้าและแต่ละคนทำไมถึงแตกต่างกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับอาจารย์พิเชษฐ์ละกันแต่ว่าช่วงนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะเภสัชกรหญิงรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองขอบพระคุณ
ค่ะ ค่ะ